ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำการโหลดแอป Zoom นะครับ Zoom Cloud Meeting เพื่อเอาไว้สำหรับการประชุมนะครับในการสร้างทีมของเรานะครับ สามารถไปโหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store นะครับพอเราโหลดมาแล้วนะครับ หน้าตาก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมามีแถบเมนูต่างๆ แบบนี้นะครับ จากซ้ายไปขวาเลยนะครับมี New Meeting มี Join มี Schedule แล้วก็ Share Screen นะครับเราก็กด Join นะครับเพื่อจะเข้าร่วมประชุม พอกด Join ขึ้นมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ใส่เลขห้องประชุมหรือเลขลิงก์ประชุมนี่นะครับใส่เข้าไป พอใส่เสร็จครบเนี่ยมันก็จะขึ้นจอยขึ้นมาเราก็กดจอยนะครับ เครื่องมันก็จะโหลดนะครับ ก็ขึ้นมาเข้ามาสู่ในห้องประชุมนะครับ ในห้องประชุมในแถบข้างล่างมันก็จะมีไมค์มีกล้องนะครับ แล้วก็มีเมนูขวาสุดนี่คือเป็น More More เนี่ยเอาไว้สำหรับแชทสำหรับพิมพ์สำหรับพูดคุยนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเมนูต่างๆมาแบบนี้นะครับ เราเข้ามาในห้องประชุมนะครับ โดยมารยาทแล้วควรจะปิดไมค์ปิดกล้อง ถ้าเราไม่มีส่วนในการสนทนานะครับ ถ้าเรามีส่วนในการสนทนานะครับ เราก็จิ้มเปิดไมค์นะครับ แล้วก็พูดคุยกัน พอเสร็จแล้วเราก็ปิดไมค์นะครับ แล้วก็พอเราจะออกให้กด leave ตัวด้านบนนะครับ มันก็จะขึ้นend meeting ก็คือเป็นการจบประชุม แล้วก็กดออกได้เลยนะครับ